เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ใน map Tower Defense X นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า CRYO Ranger นะครับ เป็นตัวใหม่อีเวนต์ของคริสต์มาสนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีจำกัดไหมนะ แต่ว่าวิธีเอานะครับก็คือต้องเล่นผ่านอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ เราจะได้ทั้งตัวแล้วก็ skin นะครับ โอเคก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็เราไปเจอกันใน map ไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็เข้า map มาแล้วนะครับ ขอเล่นเป็นโหมด easy แล้วกันเพื่อง่ายต่อการรีวิวนะ ผมจะวางแค่ สอง ตัวก่อนนะครับ จะอัพเป็นสายบนกับสายล่างเนาะ ตัวฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะอัพเป็นสายบนนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นสายล่างแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะอัพอย่างละสองมาก่อนเลยแล้วกันนะ บนสองแล้วก็ล่างสองนะ แล้วก็จะฟาร์มตังแล้วก็มาดูกันว่าสายบนช่องที่สามมีอะไรบ้าง จริงๆ ตัวนี้สามารถเติมซื้อได้นะครับ อ่า มันน่าจะราคาประมาณสามร้อย สามร้อย Robux มั้งนะ แล้วก็ skin skin ประมาณสามร้อยยี่สิบห้า Robux นี่แหละจำไม่ได้แหละ แต่ว่าผมว่าเล่นดีกว่านะ เพราะว่ามันได้ฟรีด้วยนะ แต่ว่าถ้าคนไม่มีเวลาเล่นก็เติมเอาเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ว่าเอ่อหมดอีเวนต์แล้วก็อาจจะรอยาวเลยกว่าจะมาอีกที หรือมาอีกทีก็ขายแบบห้าร้อย Robux เหมือน Tower Defense Simulator โอเค เดี๋ยวผมปิดเสียง ambient ก่อนเสียงโคตรดังเลย ambient โอเค ตอนนี้ผมก็มีเงินพอที่จะอัพช่อง สาม แล้วนะ อ่า มันจะเป็น Stealth Sensor Eye นะครับ ก็คือ damage มันจะแรงขึ้น reload ไวขึ้น Burst Size จาก สี่ นัดเป็น หก นัด แล้วก็ยิงตัว stealth นะ หรือว่าตัวล่องหน อัพเลยไอตัวพวกนี้มันเริ่มออกมาเยอะแล้ว กลัวจะไม่ไหว อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรไปตอนที่อัพช่อง สี่ ได้เลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ก็อัพได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นไนโตรเจนลาวนะ ก็คือ damage แรงขึ้น แช่นานขึ้น แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวจะรอไป speed time ไป อ่า time-lapse ไปในอัพไออันสุดท้ายเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ผมก็อัพได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น Ice แอล เอ็ม จี นะครับ ก็คือไม่มีอะไรพิเศษขึ้นมา ก็คือมีแค่อย่างเดียวก็คือ อ่า มันจะมันจะยิงเป็น auto นะครับ ก็ตอนแรกมันจะยิงเป็น burst นะ แล้วก็อันนี้มันก็พออัพเป็นแล้วมันจะยิงแบบ auto แบบนี้เลย ต่อไปสายล่างนะครับ ช่อง สาม จะเป็น Ice Grenade นะครับ ก็คือจะมี ability เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นระเบิดน้ำแข็งนะ สามารถกด G ปาได้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือแรงขึ้น ยิงเร็วขึ้น burst เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น แล้วก็แช่นานขึ้นนะครับ โอเค อัพเลย ช่องต่อไปนะครับก็จะเป็น Ice Assault Loadout นะครับ ก็คือจะมี passive เพิ่มขึ้นมาก็คือ เอ็ม สองศูนย์สาม นะครับ เอ็ม สองศูนย์สาม คืออะไรก็มันจะเป็นเครื่องยิงระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน โอเค งั้นก็กดอัพเลยแล้วกัน ก็นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือมันจะยิงลูกระเบิดจากตรงนี้ นี่ burst จะเป็นแบบนี้จะเป็นระเบิดแข็ง ใช่แข็ง นี่แถมเราปาระเบิดได้ด้วย แต่มีเสียงพากย์ด้วยนะ โอเคค่อนข้างน่ารักอยู่ ขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Deep Freeze Loadout นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็คือ ระเบิดจะเป็นเลเวลสามแล้วก็ เอ็ม สองศูนย์สาม จะเป็นเลเวลสองแล้วก็ damage แรงขึ้นนะผมว่าสายล่างน้องค่อนข้างจะแรงกว่าสายบนนะแต่ว่าสายบนสามารถยิงตัว stealth ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยละกันนะว่า สายบนกับสายล่างมันเป็นยังไงก็ตามนี้เลยละกัน เอาละครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ Happy New Year ครับทุกคน